สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุจรี ขาวจิก คณะพยาบาลศาสตร์ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำแอป iTrue Service แอปจ่ายบิลง่ายๆของคนใช้ True นะคะ เราสามารถเช็คยอดต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นค่าเน็ตบ้าน ค่าโทรศัพท์ หรือว่าจะเช็คปริมาณเน็ตที่ใช้ไปในแต่ละเดือนก็ได้ง่ายๆเลยนะคะ ในทุกๆเดือนเราจะได้รับบิลอิเล็กทรอนิกส์ส่งมาให้นะคะ ผ่านแอป เราสามารถตรวจสอบยอดค้างคงเหลือทั้งหมดได้เลยง่ายๆนะคะ ข้อดีจะทำให้เราสะดวกสบาย ไม่ต้องออกจากบ้านไปจ่ายนะคะ เราสามารถจ่ายได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ เราจะจ่ายทาง True Wallet หรือทางบัตรเครดิตก็ได้เลยง่ายๆนะคะ วิธีการสมัครนะคะ ใครที่มี True ไอ ดี อยู่แล้วก็สามารถสมัครได้เลยนะคะง่ายๆ ในแต่ละเดือนนะคะ เราจะดาวน์โหลดบิลอิเล็กทรอนิกส์เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เก็บไว้ดูก็สามารถทำได้เลยง่ายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ